เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ท และ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ท ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนิกาแตงเลี่ยน ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวเรียนอยู่ที่ประถมศึกษาธรรมศาสตร์ป สองทับห้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัสกรเหมืองจา ชื่อเล่นชื่อน้องไม้ครับ อายุแปดครับ อยู่โรงเรียนมหาไทยครับ อยู่ชั้นป สองทับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาณิกาเทพฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องเอตาค่ะ อายุหกขวบมาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนาป หนึ่งทับสามค่ะ
เพื่อนๆอาจจะซ่อนเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องที่หนึ่ง สอง หรือสามก็ได้นะ แต่อย่าบอกให้ใครรู้ให้เพื่อนๆในห้องนี้ทายกันเอาเอง
บอกเรื่องของตัวเองสองเรื่องจริงหนึ่งเรื่องไม่จริง
เรื่องที่หนึ่งโบ๊ทเคยไปสวนสัตว์ เรื่องที่สองโบ๊ทเคยไปท้องฟ้าจำลอง เรื่องที่สามโบ๊ทเคยไปสวนสนุก เพื่อนๆว่าข้อไหนคือข้อไม่จริงอ่ะ
ดูไปได้หมดเลยอ่ะ
สองครับ
สอง
อืม เอาเรื่องท้องฟ้าจำลองดีกว่า
สองค่ะ
เรื่องที่สามดีกว่าไปเที่ยวสวนสนุกเหรอเป็นเรื่องไม่จริงหรอกไม่เชื่อ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เรื่องที่สองนั่นเอง
เย้เบนถูกเย้
เย้ ทุกคนเก่งกันมากเลยอ่ะเดาถูกด้วยอ่ะสุดยอด
หนึ่งผมเคยสอบได้ลำดับสุดท้ายของห้อง สองผมเคยหัดปั่นจักรยานวันเดียวก็ปั่นได้ สามผมชอบวิชาคณิตศาสตร์
เอ๊ะเพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะ เป็นเรื่องไม่จริงของไนท์อ่ะ
เรื่องสองค่ะ จักรยานวันเดียวก็ยังไม่ได้เลยต้องฝึกซ้ำเยอะๆค่ะ
ต้องฝึกกี่ปีเหรอห้าปีได้เปล่า
ไม่ค่ะ ต้องฝึกเป็นเดือน สองเดือนก็ได้แล้วค่ะ
<laughs> ฝึกเป็นเดือน
เดือนพอ
เรื่องที่สองค่ะ มันต้องหัดปั่นหลายๆวันก่อน
เอาปั่นจักรยานเหมือนกัน เรื่องที่สองใช่ไหม
เบนเลือกเรื่องที่หนึ่งสอบได้อีกคนสุดท้ายอะไรเนี่ย จะจริงเหรอ
อืมนั่นน่ะสิน่าคิดเหมือนกันนะแต่ป๊อกเลือกเรื่องที่สามดีกว่าเรื่องที่สามแน่นอนเป็นเรื่องไม่จริงเชื่อป๊อกเฉลยเลยดีกว่าเรื่องไหนเอ่ยที่เป็นเรื่องไม่จริง
เรื่องที่หนึ่งครับ
เรื่องที่หนึ่งเรื่องไม่จริงว่าใครตอบถูกใครตอบถูกบ้าง
เบนเบนเย้
อ่า
ถูก
ตอบ ถอเป็นแผล
แล้วน้องไนท์อ่ะสอบได้ที่เท่าไหร่หรอ
ที่เจ็ดครับ
แล้วในห้องมีกี่คนเจ็ดคนเปล่า
มียี่สิบเอ็ดคนครับ
ก็ถือว่าเรียนเก่งนะอืมใช้ได้ใช้ได้เลยอ่ะสงสัยต้องมาสอนป๊อกบ้างแล้วแหละป๊อกก็สอบได้ที่โหลของห้องประจำเลยอ่ะ ห้องป๊อกมีห้าร้อยกว่าคนนะป๊อกได้ที่ห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องเรียนอะไรคนมันจะเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ไอ้ปั่นจักรยานหนึ่งวันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมอ่ะ
ครับ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ทำซ้ำๆครับ
ไปหัดที่ไหนอ่ะไหนไปหัดจักรยานที่ไหนหรอ
สวนสาธารณะครับสวนสาธารณะครับสวนสาธารณะครับ
ไอ้สวนสาธารณะมันเป็นยังไงอ่ะ
สวนสาธารณะหรือเปล่า
จริงๆมันผิดมันต้องเป็นสวนสาธารณะค่ะ
วิทำไมอ่ะทำไมชอบคณิตอ่ะ
ผมบวกเลขเก่งครับ
จริงเหรอสิบบวกสอง
เก้าครับเก้าครับเก้าครับ
เอาไหนว่าเรียนเก่งไหม
สิบสอง
อ๋อ
โบ๊ทมันง่ายไปหรือเปล่าเดี๋ยวไนท์ตอบของเบนดีกว่างั้นเอาสิบบวก square root สองบวกเก้าหารด้วยสามคูณด้วยสิบบวกหนึ่ง
โอ้โหมหาลัยยังตอบไม่ได้เลยนะนั่นน่ะ
บอกด็อกเตอร์ยังตอบไม่ได้เลยอ่ะ
เอตาตอบได้เปล่า
ไม่ค่ะ
เอตาชอบวิชาอะไรหรอ
ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
เขาเรียนอะไรกันมั่งอ่ะวิทยาศาสตร์อ่ะ
ประดิษฐ์ไอ้นี่เปล่าหุ่นยนต์เปล่าหุ่นยนต์
ใช่หรอ
ไม่ค่ะส่วนประกอบของพืชค่ะ
ส่วนประกอบของพืชก็ประมาณว่ามีกิ่งไม้มีใบไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยต้นข้าวอ่ะต้นข้าวชอบวิชาอะไรหรอ
ภาษาไทยค่ะ
เอาแล้วทุกวันนี้ไม่ได้พูดภาษาไทยหรอ
พูด
หนึ่งหนูเคยอยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียนสองหนูเคยเล่นสกูตเตอร์สาหัสบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลสามหนูเคยออกรายการพี่เบนที่โบ๊ทค่ะ
เอ๊ะเพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงของเอตา
นั่นสินั่นสิเรื่องไหนเอ่ยช่วยกันทายหน่อยเร็วชูนิ้วด้วยนะ
เรื่องไหนดีนะ
สองครับ
เรื่องที่สองค่ะ
บอกว่าข้อสามอะเรื่องที่สาม
บอกว่าเรื่องที่หนึ่งดีกว่าอยู่วงโยจนเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
แปลกๆป่ะ
มันไม่ใช่หรอ เอาเรื่องที่หนึ่งอะอะไรอะอยู่วงโย
ธวาทิตของโรงเรียนค่ะ
อ๋อเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งอยู่วงโยอยู่วงโย
อยู่วงโยเฉย
อ่างั้นเบนเลือกเรื่องที่หนึ่งแล้วกัน
มาเลยดีกว่าเฉลยเลยดีกว่าเรื่องไหนเอ่ยเป็นเรื่องไม่จริงเอตา
เรื่องที่หนึ่งค่ะ
เอ๊
เฮ้ยป๊อกก็ถูกกันสิเรื่องที่หนึ่งอ่ะ
เบนก็ถูก
ๆโอ้ย
แล้วไปเล่นสกูตเตอร์เข้าโรงพยาบาลจริงๆเหรอ
เออมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิดูน่ากลัวจัง
ตอนนั้นหนูเล่นสกูตเตอร์อยู่ค่ะ ตอนตอนเลี้ยวตอนเลี้ยวสุดท้ายอะค่ะ มันจะแบบมันจะเป็นแบบหลุมอะค่ะ แล้วก็หกล้มแล้วก็ศอกตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ ตรงเข่าอะค่ะ มันจะแตกถลอกเลยค่ะ ก็ต้องทายาค่ะ เลือดไหลลงมาตรงนี้เลยค่ะ
เราให้ให้ค้างคาวมาดูดเลือดหรือเปล่าวะ
ไม่
เกี่ยวอะไรกับค้างคาว
ค่ะ
เกี่ยวอะไรกับค้างคาวเนี่ย
หนึ่งหนูไม่มีน้องสองหนูว่ายน้ำไม่เป็นสามหนูตกปลาเป็น
เอ๊ะเพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงของต้นข้าววะ
นั่นน่ะสิแต่ป๊อกรู้แล้วป๊อกรู้แล้วเรื่องไหนเอ่ยน้องไนท์เลือกเรื่องไหนนะ
สาม สามครับ เด็กเขายังตกปลากันไม่ได้เลยครับ
สามค่ะ เพราะว่ายังตกปลาไม่เป็นยังหาปลาไม่ได้เลยค่ะ
โบ๊ทอ่ะก็จะเอาข้อตกปลาเหมือนกันว่าอะไรนะ
เลือกเรื่องที่หนึ่ง
อ่ะแต่ป๊อกรู้แล้วป๊อกเลือกเรื่องที่สองดีกว่าปลาว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ใช่
นี่แหละ
เอาล่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นเรื่องที่สองเป็นเรื่องไม่จริง <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อมาดูกันดีกว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงเฉลยเลยต้นข้าว
เรื่องที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่ง
หนึ่งเหรอเบนถูกนี่หนึ่งอะ
อ้าวเป็นถูกเหรอโอ้โห
เอ อเบนถูกอีกแล้
อืม
วเย
แล้วว่า
้
มีน้องด้วย
น้องสาวเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรเหรอครับ
ของขวัญ
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นไม่ค่อยได้ว่ายเลย
เดี๋ยว
แล้วตกปลาเป็นน่ะเป็นเรื่องจริงเหรอ อุ้ย
ตกตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
ใครพาไปเหรอ
พ่อกับแม่
ตกได้ปลาอะไรอ่ะปิรันย่าใช่เปล่า
โอ้โห
ตกไปตกมาไม่ได้เลย
ป๊อกก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเหมือนกันมาเล่า
เล่า
เอา
เรื่องหรือกบดินสออ่ะ
อ่ะฟังเรื่องของป๊อกนะสามเรื่องด้วยกันแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องไม่จริงช่วยกันทายด้วยนะเรื่องไหนเอ่ยเรื่องที่หนึ่งป๊อกชอบฤดูร้อนเพราะคุณพ่อคุณแม่ชอบพาไปเที่ยวทะเลเรื่องที่สองป๊อกชอบฤดูหนาวเพราะไม่ต้องอาบน้ำ <laughs> เรื่องที่สามป๊อกชอบฤดูฝนเพราะฝนตกทำให้ถนนลื่นไม่ต้องออกแรงปั่นจักรยานด้วยแหละ งงเปล่า
สองครับ
สาม
หนึ่งค่ะ
โบ๊ทเอาเรื่องที่สามดีกว่าฤดูฝน
เบนจะเอาเรื่องที่สามนะ
เรื่องไหนเอ่ย บอกได้เลยงานนี้มีคนตอบผิดแน่นอน <laughs> ต้องถูกลงโทษด้วยแหละไปวิ่งรอบสนามเลยยี่สิบรอบมาฟัง
อะไร
อ้าว
อ่ะให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนได้หนึ่งรอบให้เปลี่ยนหนึ่งรอบแล้วใครจะเปลี่ยนบ้างมีเปล่า
ผม
ตรงไหนเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรนะไหน
สามครับ
สาม
เอตาเลือกเรื่องไหนเอ่ยสามนะ
สาม
อ่ะกันมาดูเฉลยดีกว่าเรื่องที่ไม่จริงก็คือหนึ่งสองสามชเวบ เรื่องที่สามนั่นเองเป็นเรื่องไม่จริง
เย้เบนถู
เย้โบทก็ถูกว้าว
ก
อุ้ยใครจะไปปั่นจักรยานนะถ้าตอนฝนตกอ่ะฤดูฝนนะถนนลื่นจะตายไปอ่ะ
หัวแตกพอดีเมื่อตะกี้ป๊อกพูดถึงสามฤดู แล้วจะว่าไปอยากรู้จังเลยว่าเพื่อนๆน่ะชอบฤดูไหนกันบ้างเหรอครับ
ฤดูร้อนค่ะเพราะจะได้ตากผ้าแห้งๆค่ะ
เออเอตาซักผ้าเองด้วยเหรอ
ไม่ค่ะให้คุณยายซักให้แล้วก็ช่วยคุณยายเข็นผ้าออกไปตากข้างนอก
ทำไมไม่เอาผ้าไปใส่ในไมโครเวฟอ่ะจะได้ร้อนๆน่ะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวมันไหม้หมด
ฤดู ร้อนครับอืมเพราะว่า จะได้ตากผ้าแห้งๆครับ
ก็เพื่อนนี่นะ
ไม่ใจลอกก็มันจริงไหมอ่ะ
แล้วไม่ร้อนเหรอฤดูร้อนอ่ะร้อนเปล่า
ที่เหงื่อออกเยอะๆแบบนี้ชอบหรอ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอร้อนมันก็เหนื่อยนะป๊อกว่า
ไม่
ไม่ครับ
แล้วต้นข้าวแล้วต้นข้าวชอบฤดูอะไรครับ
ฤดูร้อนค่ะ
เฮ้ยทำไมทุกคนชอบฤดูร้อนกันหมดเลยอะถ้าเกิดบอกว่าผ้าแห้งอีกจะบอกว่าลอกคนอื่นจริงๆนะ
ไม่ได้หรอก
แล้วฤดูไหนอ่ะที่เพื่อนๆไม่ชอบเลยอ่ะ
ฤดูหนาวกับฤดูฝนค่ะเพราะว่าฤดูหนาวมันจะทำให้แข็งตายได้ค่ะแล้วก็ฤดูฝนมันจะทำให้ตัวเราเปียกแห้งตัวเราไม่สบายได้
มันก็โดนฝนมันก็จะได้โตเร็วๆไง
พืชนะ
ไม่ชอบฤดูฤดูหนาวครับเพราะว่ามัน มันเย็นครับ
เราก็ใส่เสื้อหนาๆสิจะได้ไม่เย็นเป็นไง
ใส่เสื้อสิบหกชั้นเลยไหมคะ
ใส่สิบหกชั้นไปเลย
โอ้ยมันไม่เยอะไปหรอนั่นน่ะ
ต้นข้าวไม่ชอบฤดูอะไรเหรอ
ฤดูฝน
ไม่อะครับ
เพราะตากผ้าไม่แห้ง
อย่าสิ
มันทำให้ไม่สบาย
ฤดูหนาวมันจะมีหิมะตกไหมอะ
ไม่มีครับ
แล้วถ้าเกิดประเทศไทยหิมะตกได้อ่ะจะดีใจไหมอะครับ
ไม่ครับเพราะว่ามันหนาวครับ
รู้สึกจะแข็งตายแล้วค่ะ
แล้วต้นข้าวล่ะครับถ้าเกิดประเทศไทยหิมะตกอ่ะ
นอนนอน นอน
นอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่ค่อยชอบฤดูฝนกันเท่าไหร่นะเนี่ยฤดูฝนมันไม่ดียังไงหรอเพื่อนๆรู้เปล่า
จะทำให้น้ำท่วมครับ
ก็จะทำให้ผ้าเปียกแล้วก็ไม่สบายแล้วก็ต้องนอนอยู่ที่บ้าน อยากไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป
อย่าถนนลื่น
ถนนลื่นก็ดีสิได้ลงไปนอนกิ้งเล่นไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะโดนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ทับแล้วก็รถยนต์ด้วย
แล้วถ้าฝนตกตอนเช้าอ่ะไปโรงเรียนยังไงอ่ะเอตา
ก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็เดินขึ้นรถตู้แล้วก็ไปโรงเรียน
ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ นั่งรถยนต์ไปครับ
แล้วถ้าใส่เสื้อกันฝนแล้วฝนมันจะไม่ตกหรอใช่เปล่า
โบ๊ทขอฝากให้เพื่อนๆ ติดตามชมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งที่ YouTube จะมีคลิปตอนใหม่ๆ ให้น้องๆ ได้รับชมกัน วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีคัรับ
บ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเลยแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ